เฮ้ยกวางตกลงเองบอกลินไปว่าไงวะ
เออ
ไม่ได้บอกว่ะข้ากดออกเกมมาเลย
เอ้า แล้วจริงๆแกจะบอกความจริงกับลินตอนไหนวะฮะ โอ้ยตาย
นั่นดิ
ข้าว่านะเว้ย บอกไปเถอะจริงๆ เออเก็บไว้ในใจอ่ะอึดอัดเปล่า
เออ
เรื่องคิดว่าถ้าเกิดว่าเขารู้ความจริงอ่ะเขาจะรับได้หรือเปล่าวะ ขนาดตัวข้าเองอ่ะยังไม่รู้เลยว่ารู้สึกอย่างนี้กับเขาได้ไง
ๆเฮ้ยไอของอย่างนี้นะเว้ย ใช้สมองอ่ะหาคำตอบไม่ได้หรอกเพราะตอนแรกที่เรารู้สึกอ่ะเราไม่ได้ใช้มัน เฮ้ยกวาง เอางี้ข้ารู้จักกับรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเว้ยรุ่นพี่คนเนี้ยคาสโนวาตัวเอ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง
ใครวะ
ทุกเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง
ถูกต้อง
แหม่ กะละแมหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ถูกต้องครับ
โอ้โหใช่ใช่ใช่กวาง
รู้ไปหมดไว้รู้ไปหมด
ไปกันเถอะวะ
ข้ารับรองเลยว่าพี่คนเนี้ยจะช่วยเองหาวิธีที่จะบอกความจริงกับลินได้ 100% ชัวร์ฟรง
เฮ้ยไปหากันเถอะวะ
อยากเจอไปเลย
ด่วนเลยด่วนเลย
ไปด่วนเลย
อึ้งเลยอึ้งเฮ้ยเนี่ย รุ่นพี่ข้าที่ข้าพูดถึงไงสุดยอดปะล่ะโอ้สาว
นี่เหรอวะรุ่นพี่เอง
เอ้ยสาวกรีดอ่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ย เรื่องทั้งหมดอ่ะก็เป็นอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยแหละครับพี่ครับผม
เกมอะไรนะขออีกทีดิ
YULGANG ครับ
เกมที่พี่เล่นบ่อยน้องไอ้ที่มันเต้นๆใช่ปะ
อันแน่
พี่ครับ อันนั้นมันออดิชั่นครับ
พี่อำเล่น
อ๋อ
ก็เกมพวกนี้มันก็ต้องช่วยกันอะไรกันฮะถึงจะเก่งเนี่ย พี่เข้าใจพวกเนี้ยก็มีส spark อะ
นิดหน่อยครับ
ช่ำชอง
แต่ชีวิตจริงเองไปทำให้เขาเกลียดเองนี่หว่า มันก็ช่วยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยแต่ไม่ต้องเครียดไอ้น้อง
นั่นแหละ
พี่ปิ๊กเนี่ย พี่มีทางออก
อ้าวไม่ผิดหวัง
แก้ครับอาจารย์เอ้ย พี่ปิงนิก
มันจะไปยากอะไรอ่ะในเกมเองดียังไงกับเขา ชีวิตจริงเองก็ดีกับเขางานสิวะ
อ๋อ
แต่อย่าไปหักดิบล่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้ปลาตื่นเว้ย
ครับ
อย่าเพิ่งบอกไปตรงๆ
ครับ
เองก็แค่ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนตัวเองเว้ย พอถึงเวลาที่เขาจะพร้อมรับฟังก็ค่อยๆบอกเขาไป อ่ะฮะ
แน่อุปะอุปะโอ้โหสมก็เป็นพี่ปิกนิกจริงๆสุดยอดสมแล้วที่เขาเรียกพี่ว่า คาสโนวาแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ที่รัก
เกินไป
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เด็กพี่ไอ้น้อง
คิดถึงจังเลยหอมนะ ใครเนี่ย
ก็เนี่ยพวกน้องๆอาจจะมาให้เรา train ให้ อีกหน่อยก็จะเป็นอย่างพี่อะเนาะ
เลเวลอะไรแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้เลเวลหนึ่งไงพี่
โหเห็นเล่นทุกวันทำไมได้แค่นี้เองวะ
โอ้ไม่ได้มาเล่นเกมพี่
แล้วดูทำอะไรอยู่
ผมมาดูแต่คลิป
โดน
เฮ้ย
ครึ่งนะ
เออเรียกมาเลยอีกชั่วโมงไหม
เออเรื่อยๆพี่
โอเค
ฮัลโหลว่าไงหยง เออน่ารู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวกูเล่นเกมกับลินก่อนเดี๋ยวกูโทรกลับ ลิน
อย่าบอกนะ ว่าแกคือ
เธอทำให้ฉัน
วันนี้ไม่เห็นเธอเล่น YULGANG กับอีตาวายุแฟนสุดที่รักของเธอเลยนะลินไม่เล่นแล้วอ่ะ
รับรู้ด้วยหัวใจ ก็เธอ
นี่ไหนฉันเป็นตัวตลกหรือไง
ทำให้ฉัน
คงจะเอาฉันไปหัวเราะเยาะกับคนอื่นๆอยู่ใช่ไหม
รับรู้ถึงความผูกพันรู้ถึงบางสิ่ง
ทำไมวายุถึงทำกับลินอย่างนี้
ที่ฉันไม่เคยเชื่อเลยในสักวัน เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจ คือวันนี้ ว่าพรหมลิขิต มีจริง